เรียกว่าเป็นข่าวลือมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะคะ กับการหวนกลับบ้านหลังเก่าของพระเอกซุปตาร์อย่างติ๊กเจษฎาภรณ์ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ยังมีข่าวแว่วๆมาอีกว่างานนี้มีการดึงตัวนางเอกตัวแม่อย่างอั้มพัชราภาโคจรมาเจอกับพระเอกรุ่นน้องอย่างเข้มหัสวีร์อีกด้วย ล่าสุดนะคะได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ ว่าติ๊กเจษฎาภรณ์กลับมาช่อง 7 ในรอบ 18 ปี กับบทบาทใหม่ในผู้จัดละครกับทางช่อง 7 ในละครเรื่องลมพัดผ่านดาว โดยมีซุปเปอร์สตาร์เมืองไทยอย่างอั้มพัชราภาร่วมเล่นกับพระเอกสุดฮอตอย่างเข้มหัสวีร์อีกด้วย งานนี้นะคะทำเอาแฟนละครตื่นเต้นดีใจกันสุดๆ เพราะถือเป็นบิ๊กเซอร์ไพรส์มากๆ และต้องติดตามกันต่อไปว่าเรื่องนี้นะคะ จะมีเนื้อเรื่องเป็นยังไง และพอฉายออกมาแล้วจะถูกใจแฟนๆหรือเปล่าก็ต้องติดตามกันต่อไปนะคะ